สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ 10 มีนาคม ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ำคืนนี้นะคะติดตามความเคลื่อนไหวของรายสินทรัพย์นะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะคะดาวโจนส์ทองคำหรือแม้กระทั่งบิตคอยน์นะคะเพราะว่ามันมีความเคลื่อนไหวที่แตกต่างจากเมื่อวานที่ผ่านมาทิศทางเดียวกันนั่นก็คือทางด้านของบิตคอยน์นะคะยังคงพุ่งทะยานไม่หยุดละค่ะหลังจากที่มูลค่าการตลาดนั้นทะลุ1ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งที่2แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้เนี่ยถ้าหากเทียบเป็นเงินไทยขึ้นมาอยู่ที่1.7 ล้านแล้วนะคะและราคาของบิตคอยน์นั้นยืนเหนือ 55,000 ดอลลาร์นะคะต่อ1หน่วยบิตคอยน์ซึ่งทางด้านของนักวิเคราะห์นั้นคาดการณ์กันว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป hit high เดิมที่ 58,000 ได้นะคะส่วนทิศทางของตลาดหุ้นดาวโจนส์ค่ะต้องรอดูเพราะว่าเมื่อวานนี้ NASDAQ นั้นสามารถทำสถิติดีที่สุดตั้งแต่เดือนเขาเรียกว่า November คือพฤศจิกายน
ค่ะ คือต้องบอกว่าที่ปรับตัวดีขึ้นได้เพราะว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเข้ามาหนุนนำกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของ Bitcoin แน่นอนว่าอาจจะไม่หยุดอยู่ที่การทำราคาใหม่ครั้งที่2นะ
ค่ะ
ครั้งที่3 ครั้งที่4ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องค่ะดังนั้นต้องจับจังหวะกันดีๆค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยต้องบอกว่าวันนี้กลับมาปิดบวกได้อีกรอบนึงมูลค่าการซื้อขายแสนกว่าล้านบาท ที่สำคัญวันนี้เห็นสัญญาณนักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาแล้ว
ค่ะ
2,700 กว่าล้านบาทค่ะ
ค่ะบรรยากาศการซื้อขายคึกคักมูลค่าการซื้อขายก็ตามมานะคะรอดูว่ารอบนี้จะขึ้นไปแต่ระดับได้ที่เท่าไหร่นะคะส่วนทิศทางของการประเมินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะแน่นอนว่ามันจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยทำให้ทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐนั้นฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของสภาผู้แทนราษฎรนะคะก็เตรียมที่จะผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวในค่ำคืนวันนี้สำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถ้าหากว่ามาตรการดังกล่าวออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะทางด้านของรัฐมนตรีคลังอย่างนางเจเน็ตเยเลนระบุบอกว่าจะรีบอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่รัฐบาลท้องถิ่นทันทีเพื่อให้เศรษฐกิจนั้นสามารถฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องนะคะโดยล่าสุดนี้ก็ถือว่ามีความกังวลกันละค่ะเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจที่อาจจะสะดุดหรือว่าชะลอตัวกันไปดังนั้นทางด้านของนางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังสหรัฐก็ให้คำมั่นว่ารัฐและรัฐบาลท้องถิ่นในสหรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือทันทีประมาณ 3.5 แสนล้านดอลลาร์หลังจากที่สภาคองเกรสนั้นผ่านร่างกฎหมายกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1.9 ล้านล้านดอลลาร์เพื่อเยียวยาประชาชนและภาคธุรกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งเงินสนับสนุนนี้จะช่วยในเรื่องของโครงการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่และก็จะทำให้ประชาชนนั้นมั่นใจว่าพวกเขายังคงมีที่อยู่อาศัยคนตกงานจะได้รับเงินช่วยเหลือและนางเจเน็ตเยเลนระบุบอกว่าให้คำมั่นสัญญาเลยในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ทีมเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังจะกระจายความช่วยเหลือออกไปให้ได้เร็วที่สุดค่ะไม่เพียงเท่านี้ ก่อนหน้านี้นางเจเน็ต เยลเลนนะคะระบุบอกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประธานาธิบดีไบเดนจะช่วยให้รัฐบาลสหรัฐนั้นมีทรัพยากรเพียงพอในการผลักดันเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งทำให้การจ้างงานของสหรัฐกลับสู่ระดับก่อนปกติได้นะคะคือภายในปีหน้าแล้วก็มาตรการดังกล่าวนี้นะคะจะผ่านการลงมติจากสภาผู้แทนราษฎรนะคะจะผ่านหรือไม่เดี๋ยวจับตาในค่ำคืนวันนี้หลังจากผ่านแล้วนะคะก็จะส่งต่อไปที่ประธานาธิบดีไบเดนเพื่อลงนามบังคับใช้ก่อนวันที่
ค่ะ
14 มีนาคมซึ่งจะเป็นวันที่มาตรการช่วยเหลือผู้ว่างงานในปัจจุบันที่กำลังจะหมดอายุลงค่ะ
ต้องบอกว่าพอมีปัจจัยประเด็นแบบนี้ที่เอื้อต่อเศรษฐกิจนะคะแน่นอนก็มีผลในเรื่องของการลงทุนกันด้วยที่ทำให้ปรับตัวดีขึ้นแต่แน่นอนว่าในช่วงไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นหรือว่าช่วงที่ผ่านมาเรามีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆออกมาถือว่าเป็นจุดกำเนิดของอุตสาหกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะอย่างในเรื่องของเทคโนโลยีก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยีนั้นมีการปรับตัวดีขึ้นแต่พอสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 คลี่คลายนะหุ้นอาจจะมีการปรับตัวลดลงมาเล็กน้อยแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะหุ้นเทคโนโลยีที่ปรับตัวดีขึ้นแน่นอนมีผลบวกต่อในเรื่องของกองทุนกันด้วยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะต้องบอกว่ากองทุนของบริษัท ARK Investment Management นะคะขึ้นเกือบยกแผงเลยนะ 7-10% นะคะที่สามารถปรับตัวดีขึ้นได้ค่ะโดยราคาหุ้น ARK Innovation ETF นะคะซึ่งเป็นกองทุนของบริษัท ARK Investment Management ที่บริหารงานโดยนายเคที่วูดนั้นทะยานขึ้นอย่างแข็งแกร่งในการซื้อขายที่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อค่ำคืนนี้ค่ะกว่านะคะ 10.42% ซึ่งถือเป็นการปรับตัวขึ้นแข็งแกร่งที่สุดนับตั้งแต่เริ่มเข้าเทรดในตลาดหุ้นนิวยอร์กในปี 2557 รับกระแสการพุ่งขึ้นของหุ้นในกลุ่มของเทคโนโลยีโดยเฉพาะ Tesla ซึ่ง ARK Innovation ลงทุนในสัดส่วนสูงเกือบ 10% ของพอร์ตการลงทุนขณะที่หุ้น Tesla นะคะก็ปิดตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 20% หุ้นเทคโนโลยีตัวอื่นๆนะคะที่ ARK Innovation ลงทุนไว้ก็ปรับตัวขึ้นอย่างทั่วหน้าซึ่งก็รวมถึงหุ้น Square แล้วก็ Teladoc ด้วยโดยทางด้านของนางเคที่วูดนะคะก็มีการเขาออกมาเปิดเผยว่าเขาเนี่ยสนใจหุ้นเทคโนโลยีเป็นอย่างมากเพราะเชื่อว่าธุรกิจเทคโนโลยีจะได้รับประโยชน์จากกระแส Digital Disruption ที่จะมีบทบาทสำคัญอย่างมากค่ะตั้งแต่กลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไปจนถึงบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินหรือว่า FinTech รวมไปถึงบริษัทวิจัยด้านจีโนมิกด้วยพร้อมกันนี้นะคะยังสนใจลงทุนใน Bitcoin ด้วยค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าราคาของ ARK เนี่ยนะคะมีการปรับตัวสูงขึ้นตามทิศทางของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะถ้าหากว่าใครมองเห็นโอกาสการลงทุนนะคะแล้วก็มองจังหวะขาขึ้นจังหวะยุบย่อแบบนี้เมื่อวานนี้เราก็สัมภาษณ์นะคะบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะคะที่ระบุบอกว่าแนวโน้มในช่วงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะของการที่จะเริ่มสะสมกันได้แล้วค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะเราไปดูอีกหนึ่งอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบกันบ้างนะคะต้องยอมรับเลยว่าณปัจจุบันยานยนต์ทั่วโลกนะคะกำลังได้รับผลกระทบจากกรณีที่ชิปขาดแคลนละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หลายๆประเทศที่มีอุตสาหกรรมยานยนต์เป็นตัวที่ผลักดันเศรษฐกิจ อย่างเกาหลีใต้ก็ต้องหามาตรการเข้ามาช่วยแก้ไขในเรื่องนี้ ล่าสุดนะคะ ถึงแม้ว่าจะต้องเผชิญกับภาวะโควิด -19 แต่ก็ตัดสินใจที่จะลดจำนวนวันกักตัวให้กับเจ้าหน้าที่ หรือว่าผู้ที่ทำงานในแวดวงของยานยนต์นะคะ โดยระบุบอกว่าใครที่ทำงานในหน่วยงานนี้ไม่ต้องถูกกักตัวค่ะ โดยรัฐบาลเกาหลีใต้ประกาศในวันนี้ว่าผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการจัดหาชิปที่ใช้ในการผลิตรถยนต์ จะได้รับการยกเว้นการกักตัวตามมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ซึ่งทางรัฐบาลจะเร่งดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับผู้ทำงานในด้านดังกล่าวอย่างเร่งด่วน ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปนะคะ โดยชาวเกาหลีใต้และชาวต่างชาติที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าหรือว่าผลิตชิป จะไม่จำเป็นต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วัน หลังจากเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนต่อผลกระทบจากชิปขาดแคลนทั่วโลกนะคะ โดยยานยนต์จำนวนมากไม่ว่าจะเป็น Volkswagen หรือว่า General Motors ต้องปรับลดกำลังการผลิต ส่วนทางด้านของรัฐบาลเยอรมนีหรือว่าสหรัฐก็เร่งแก้ปัญหานี้เช่นกัน ส่วนสถานการณ์ในเกาหลีใต้ยังถือว่าดีค่ะ เพราะว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งรายอื่นๆแล้วเนี่ยนะคะ ทางด้านของฮุนไดก็ยังผลิตได้อยู่นะคะ แล้วก็ระบุว่ากำลังเตรียมเพิ่มกำลังการผลิตชิปที่ไม่สามารถทำได้โดยง่าย เนื่องจากชิปที่ใช้ในการผลิตรถยนต์นั้นกว่า 98% นำเข้าจากต่างประเทศค่ะ
หลายๆประเทศขาดแคลนชิปแต่ว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เติบโตขึ้นเพราะว่ารองรับในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าด้วยนะคะติดตามข่าวที่เกิดขึ้นในบ้านเราสักนิดนึงค่ะทางด้านของคณะรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้มีการปรับลดเบี้ยปรับดอกเบี้ยในส่วนของการผิดนัดชำระหนี้กันด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนในช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ ค่ะ
-19 ที่เกิดขึ้นแต่อย่างไรก็แล้วแต่ย้ำกันนะคะว่าการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยต้องเกิดจากความจำเป็นนะไม่ใช่เรามีรายได้แล้วเราไม่ยอมไปใช้หนี้
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็ถือว่าเป็นมาตรการช่วยเหลือนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเงินสะดุดในช่วงเวลานี้ ส่วนใครค่ะการลงทุนไม่อยากสะดุดนะคะ ช่วงหน้ามีธีมการลงทุนมาฝากกันสำหรับตลาดหุ้นที่ถือได้ว่ากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นของไทยค่ะ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้พลาดกับโอกาสของการลงทุนนะคะ รายการของเรานะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้วารสารการเงินธนาคารนะคะ เราก็มีการจัดรายการต่างๆ เพื่อให้ครอบคลุมตลอด 24 ชั่วโมงเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะดูไลฟ์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาบ่าย 2นะคะหรือแม้กระทั่งฟังเป็นเสียงก็ได้ผ่านพอดแคสต์นะคะ
ค่ะ
ก็จะเจอกันในช่วงเวลา 4 โมงเย็น 16 นาฬิกา สามารถ search เพียงแค่ Money and Banking Channel หรือ Money and Banking Podcast นะคะ ท่านจะเจอเราทุกๆช่องทางละค่ะ ซึ่งวันนี้ก็มีเรื่องของธีมการลงทุนมาฝากกันด้วย
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าในช่วงที่ภาวะเศรษฐกิจยังคงผันผวนอยู่ แต่ว่ายังทิศทางปรับตัวดีขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้หลายๆคนจะเห็นว่าหุ้นที่ก่อนหน้านี้อาจจะถูกลดทอนความน่าสนใจ
ค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นักวิเคราะห์เลยมาบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องจัดพอร์ตแบบไฮบริดสักหน่อย มีทั้งหุ้นวัฏจักรแล้วก็หุ้น Growth Stock ด้วยค่ะ ส่วนจะเป็นอย่างไรวันนี้เก็บไฮไลท์มาฝากกันด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ระหว่างที่เรารอการปรับฐานขึ้นรอบใหญ่หรือว่าแม้แต่ต้องรอติดตามปัจจัยที่ดูเหมือนว่าจะเป็นจากต่างประเทศเป็นหลักนะคะ แนะนำนักลงทุนสักนิดนึงค่ะ
ครับ
พอร์ตการลงทุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง หรือว่าในระหว่างนี้เมื่อสักครู่นี้เราพูดทั้งหุ้นที่สามารถเข้าไปเก็งกำไรหรือว่า trading กันได้แล้ว แล้วก็หุ้นที่รอรับปันผลกันได้แล้ว คนที่บอกว่าอยากจะแบบเก็บเข้ามาถือกันไว้กินยาวๆ มันจะต้องเป็นยังไงกันบ้างคะ
ครับตอนนี้เนี่ยพอร์ตลงทุนของลงทุนเนี่ยน่าจะการเซตพอร์ตที่เหมาะกับสภาพตลาดแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นการเซตพอร์ตแบบเดิมๆไม่ได้ มันจะต้องมีเทคนิคนิดหน่อยก็คือจริงๆผมอยากเรียกว่าเป็นไฮบริดก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยเรามักจะบอกว่าถ้าเกิดเราลงทุน เป็น cyclical stock ไปเลยหรือไม่ก็ growth stock ไปเลยแต่ผมคิดว่าการผสมหุ้นหรือการจัดพอร์ตรอบนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าจะให้ดีควรจะผสมทั้งสองส่วนเข้าไปนะครับ
ค่ะ
cyclical stock ก็ไปเน้นหุ้นที่เรียกว่ามีการฟื้นตัวจากโควิด -19 ถ้ายกตัวอย่างผมยกตัวอย่างในตัวที่เป็นอย่าง CRC
ค่ะ
นะครับอย่างเป็นตัว CRC เนี่ยเป็นตัวหลักๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะไปที่ตัวกลุ่มธนาคารอย่าง KBank
อืม
นะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นคำว่า Hybrid ก็คือการผสมส่วนที่เป็น Growth Stock หรือว่าเราคิดว่าอุตสาหกรรมนั้นจะมีแนวโน้มเติบโตหรือว่ามีอนาคตในอนาคตอันใกล้นะครับ
ค่ะ
ผมผสมในส่วนที่เป็นอย่างเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับผมชอบธุรกิจที่เป็น EV พวกแบตเตอรี่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างเช่นตัว EA ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขามีความประสบความสำเร็จในการทำแบตเตอรี่หรือว่ามีการผลิตตัวรถเมล์หรือว่าอะไรต่างๆนานาได้เนี่ยผมเชื่อว่าราคาหุ้นน่าจะดีกว่านี้นะครับ
อืม
แม้ว่าเราไม่ได้ทำวิเคราะห์พื้นฐาน EA แต่เราคิดว่าโดยอุตสาหกรรมเราชอบนะครับส่วนตัวอีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวรถ
ค่ะ
EV ก็คือ
ค่ะ
ในตัว K เนี่ยนะผมคิดว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังเหมาะกับการเล่นสั้นอยู่นะครับก็มองไว้สักประมาณแถวๆ
พี่มงคลค่ะ ตัวอะไรนะคะเมื่อสักครู่นี้เหมือนสัญญาณขาดไป
ครับ ตัว KCE ครับตัว
KCE ค่ะ
KCE เองเป็นอิเล็กทรอนิกส์ส่วนหนึ่งก็ supply ในให้กับตัว EV ส่วนหนึ่งก็มา supply ในอุตสาหกรรมทั่วๆไปนะครับ
ค่ะ
ก็น่าสนใจเช่นกันก็เรามองเป้าไว้สักประมาณสักแถวๆ60 บาทนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งคือตัวสุดท้ายคือ ไทยยูเนียนเองนั้นเนี่ย
TU ค่ะ
ก็คือผลิตแล้วก็ขายปลาทูน่าเป็นหลักทำปลาทูน่ากระป๋องบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
จะเข้าไปในธุรกิจอาหารพวกเครื่องดื่ม มีพัฒนาเรื่องอาหารนะครับมีการเข้าไปลงทุนกับพวกธุรกิจที่ทำอาหาร เป็นอะไรต่างๆนานาซึ่งมันไม่ เกี่ยวเนื่องกันก็คือว่าเอาปลาทูน่าของเขานี่แหละไปใช้ประโยชน์หรือแม้กระทั่งอาหารสัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นผมมองว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่ทำแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการต่อยอดในธุรกิจเดิมของเขาให้มันมีฐานรายได้ที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยแบบนี้ผมชอบครับมันตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเกิดให้เลือกเนี่ยถ้าเป็นตัวcyclical
ค่ะ อืม
stock เนี่ยผมเลือกตัว KBank นะครับผมเลือกตัว
ค่ะ
CRC เข้ามาแต่ถ้าเกิดเป็นพวกธุรกิจที่เรียกว่ามีแนวโน้มเติบโตในอนาคตเนี่ยผมเลือก EA ผมเลือก KCE แล้วก็ตัว TU หรือว่า Thai Union นะครับ
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้ครับ
คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะเรียกว่าการลงทุนจัดพอร์ตแบบไฮบริดแต่ว่า weight น้ำหนักทั้งสองฝั่งนี้ล่ะคะมันจะต้องเท่ากันหรือว่ามันจะต้องให้น้ำหนักอะไรมากให้น้ำหนักอะไรน้อยไหมคะ
ใช่ครับ ครับในสัดส่วนของการเลือกระหว่างcyclical stock หรือว่าหุ้นวัฏจักรเนี่ยกับในเรื่องของตัวที่เป็น growth หรือว่าเป็นพวก new business อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเราจัดแบบกลางๆเนี่ยอาจจะเป็นแบ่งเป็นครึ่งๆก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเจาะลึกไปอีกว่าแล้วจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยมันจะต้องคิดอะไรเพิ่มหรือเปล่าผมว่าต้องคิดตรงที่ว่าถ้าเกิดเรา
อืม ค่ะ
พอร์ตเนี่ยไม่ต้องการความเสี่ยงมากเนี่ยเราอาจจะต้องเพิ่มสัดส่วนของ cyclical stock ให้มากกว่า
ค่ะ
50%
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะเพิ่ม gearing หรือว่าเรารับความเสี่ยงได้เนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มในสัดส่วนที่ growth stock มากกว่าก็ได้แต่ยังไงก็ตามเนี่ยในกลุ่มที่เป็น growth stock เนี่ยเนื่องจากว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมันเป็นธุรกิจใหม่เป็นธุรกิจที่ยังไม่
ค่ะ
mature เพราะฉะนั้นเนี่ยสัดส่วนการถือเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าอย่าให้เกิน
ค่ะ
60% ก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับมันจะถือมากไม่ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะมีความผันผวนจากในเรื่องของผลประกอบการในอนาคตซึ่งมันยังไม่ค่อยนิ่งเหมือนกับธุรกิจที่มัน mature แล้วนะครับส่วนผมอาจขออนุญาตเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าเมื่อกี้ถามถึงตัวหุ้นที่เป็นเงินปันผลนะครับอันนี้ก็อาจจะจัดเพิ่มเข้าไปก็ได้นะครับอาจจะเติมเข้าไปอีกประมาณสัก
ค่ะค่ะ ค่ะ
10% 20% ของพอร์ตนะครับก็อาจจะเป็นอย่างเมื่อกี้ที่เราพูดถึงไม่ว่าจะเป็นตัว Advance นะครับหรือว่าตัว InTouch หรือแม้กระทั่งตัว CPN REIT นะครับซึ่ง
ค่ะ
หุ้นพวกนี้มันก็เป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลได้สม่ำเสมอนะครับก็อาจจะบรรจุเข้าไว้ในพอร์ตของเราด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะมาสุกคู่นี้เราได้กันมาครบถ้วนแล้วนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของพอร์ตหุ้นที่ช่วงนี้อาจจะต้องจัดแบบไฮบริดกันสักนิดนึงมีหลากหลายผสมกันไปทั้งธุรกิจเก่าธุรกิจใหม่หรือว่าธุรกิจที่เตรียมจะเติบโตกันในอนาคตด้วยปันผลก็เอามาในส่วนนี้ได้ด้วยนะคะพี่มงคลทิ้งท้ายกันสักนิดนึงดีไหมคะสำหรับในเรื่องของคำแนะนำการลงทุนของตลาดหุ้นในช่วงนี้พฤติกรรมของนักลงทุนสักหน่อยดีกว่าค่ะว่าควรจะต้องดูจากปัจจัยอะไรกันบ้างหรือว่าแม้แต่พอเวลาเราเห็นหุ้นน้องใหม่เข้ามาเนี่ยเราอาจจะแบบ ถลาเล่นลมกันไปเลยนะสำหรับหุ้นน้องใหม่กันเข้ามาด้วยอันนี้แนะนำนักลงทุนยังไงหรือว่าติดตามระมัดระวังความเสี่ยงยังไงกันบ้างไหมคะ
ครับเอาเป็นว่าเอาคำถามสุดท้ายก่อนดีกว่านะ
ค่ะ
หุ้นน้องใหม่เนี่ยปกติผมไม่แนะนำเลยนะครับเพราะหุ้นน้องใหม่เนี่ย
อ๋อทำไมอะคะ
เพราะว่าหุ้นน้องใหม่เองเนี่ยที่เข้ามาในตลาด แรกๆเนี่ยจะมีในเรื่องของตัว demand supply ที่ยังไม่ค่อยคงที่คงเส้นคงวา demand supply ของคนอยากได้หุ้นกับคนอยากขายหุ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยวันแรกๆมันจะมีการเบี่ยงตัวแบบอย่างรุนแรงมากๆถ้าเราเข้าผิดจังหวะเนี่ยเราอาจจะขาดทุนได้ยกเว้นท่านที่ทำการบ้านมาดีนะครับว่าหุ้นตัวเนี้ยเราดูบทวิเคราะห์แล้วเนี่ยก็จะประมาณนี้เราถือว่าน่าซื้อมากแต่ผมอยากจะเรียนว่าหุ้นปกติเนี่ยหุ้นที่มีการทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
IPO เนี่ยบทวิเคราะห์ไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อ๋อ
ข้อมูลที่เราได้จากตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ผมจะมักจะแนะนำว่าถ้าเกิด คนที่ลงทุนในกลุ่มที่หุ้นที่เป็น IPO หรือว่าน้องใหม่เนี่ยผมอยากให้ราคาหุ้นของเขาเนี่ยหรือว่าการซื้อขายของเขาเนี่ยผ่านไประยะหนึ่งก่อนอาจจะเป็น 3-4 อาทิตย์หรือประมาณ1เดือนได้รอจนกระทั่งมีบทวิเคราะห์ออกมาว่าหุ้นตัวนี้ fair value อยู่ที่เท่าไหร่ เราค่อยๆไปลงทุนก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวครับถ้าหุ้นดีเนี่ยยังไงเขาก็รอเรานะครับถ้าหุ้นดียังไงก็รอเราแต่ถ้าเกิดเราเข้าผิดจังหวะเนี่ยเราอาจจะขาดทุนเยอะได้นะครับส่วนในแง่ของคำแนะนำโดยรวมเนี่ยภาพรวมเมื่อกี้เรียนไปข้างต้นแล้วว่าภาพรวมตลาดดีครับปัจจัยลบหลายตัวคลี่คลายไปเรียบร้อยมีปัจจัยตัวเดียวที่ตลาดยังไม่ค่อยกล้าก็คือในเรื่องของตัวบอนด์ยิวซึ่งมัน
ค่ะ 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 บอนยิวค่ะ
ก็คือตีมาจากในเรื่องของเงินเฟ้อมาจากในเรื่องของอะไรต่างๆนานาที่ทำให้คนขายพันธบัตรเพราะตรงนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิด bond yield ของ นักลงทุนในตลาดสหรัฐเองถ้าเกิดยังขายพันธบัตรต่อเนื่องไปอีกเนี่ยแล้วไม่ได้หยุดขายเนี่ยก็อันนี้แหละคือความเสี่ยงของตลาด
อืม
นะครับเพราะตรงนี้ก็อาจจะต้องคำนึงถึงประเด็นตรงนั้นไปด้วยนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราบอกว่าแล้วอย่างนี้ไม่มีหุ้นที่จะอยู่รอดปลอดภัยเลยเหรอไม่ต้องไปสนใจกับ
ค่ะ
bond yield นี่ครับ
ค่ะ
ก็เราก็เน้นกันหุ้นท่องเที่ยวเรานี่แหละเพราะว่า
ค่ะ
bond yield ถึงแม้ว่า จะมีแรงขายในตลาดพันธบัตรแต่สังเกตดีๆหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ได้ค่อยกระเทือนเท่าไหร่เพราะว่าภาคการท่องเที่ยวกำลังฟื้นตัวนะครับเพราะตรงนี้เราก็จะสามารถที่จะจับหุ้นในบางกลุ่มซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
อืม ค่ะ
bond yield เท่าไหร่มาเล่นกันได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะอ่ะมา
ก็เอาเป็นว่าโดยรวมก็คือไม่ต้องกลัวตลาดมากแต่ว่าเราก็คงต้องติดตามตลาดไปทุกๆวันนะครับเพราะว่ามันตอนนี้ช่วงนี้หลายๆวันข้างหน้าเนี่ยยังไงก็ยังคงต้องลิงก์อยู่กับเรื่องของ
ค่ะ
bond yield อยู่ดีนะครับ
อืมค่ะถ้าอย่างนั้นเมื่อสักครู่นี้แตะท่องเที่ยวมามีตัวไหนได้บ้างไหมคะ
ท่องเที่ยวถ้าเกิดเราชอบมากที่สุดก็จะเป็นตัว CENTEL นะครับถ้าเป็นโรงแรมนะถ้าเป็นในสายที่เป็นสายการบินเราก็จะไปมองตัว
ค่ะ
AAV ไว้นะครับ
ค่ะโอ้ AAV อันนี้ทำไมพี่มงคลถึง มองว่าน่าจะได้ละในอนาคตเพราะว่าถ้าเราดูกันก่อนหน้านี้มันมีทั้งเรื่องของผลการดำเนินงานของเขาหรือว่าแม้แต่อุตสาหกรรมการบินก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ AAV นี่ดูเหมือนเป็นตัวหลักตัวตั้งตัวตีในการที่จะแบบเหมือนไปคุยกับภาครัฐในการขอสินเชื่อเข้ามาดูอบอุ้มธุรกิจด้วยนะค่ะ
ถูกครับก็แน่นอนตัวธุรกิจการบินเนี่ยมีความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงเรื่องการระดมทุนการเพิ่มทุนมีอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่าหุ้นถ้าเกิดกลุ่มท่องเที่ยวเราฟื้นเนี่ยราคา
ค่ะ ค่ะ
AAV เนี่ยเคยลงมาจากประมาณสัก3บาทกว่าๆนะครับ3บาทกว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาปัจจุบันอยู่ที่2.88
ค่ะ
บาทเนี่ยผมคิดว่ามันมีรูมที่พอจะขึ้นได้
สอง ค่ะ อื
แต่ถ้าเกิดพูดถึงอนาคตของธุรกิจการบินนะครับทุกคนยอมรับนะครับธุรกิจการบินเนี่ยเป็นธุรกิจที่ไม่ค่อยทำกำไรให้กับคนถือหุ้นเท่าไหร่นะครับนั้นก็เลยมองว่าถ้าเกิดเรามองเนี่ยก็อาจจะเป็นมองการเล่นตามรอบนะครับผมไม่ได้คิดว่าจะแนะนำหุ้นในธุรกิจการบินอย่างสายการบินเนี่ยเป็นการลงทุน
ม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
long term เลยนะเพราะหุ้นพวกนี้มันลง
ค่ะ
long term ไม่ค่อยได้ถ้าเป็น long term จริงๆเนี่ยผมว่าอาจจะต้องไปกัดฟันถือตัว AOT ซึ่งราคามันสูงกว่าแต่ถ้าเกิดจะเอาชัวร์จริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องมาตามตัว
อืม ค่ะ
CENTEL ตัวเดียวกันเลยก็ได้นะครับ
ค่ะ
ที่จะเป็น
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
แน่นอนนะคะว่าในช่วงภาวะวิกฤตเศรษฐกิจที่อาจจะมีการปรับตัวลดลงหรือว่าสถานการณ์ไวรัสโควิด
ค่ะ
-19 นะคะบีบคั้นให้ทุกๆคนรวมไปถึงภาคธุรกิจด้วยอาจจะต้องมีการปรับตัวเพื่อให้ธุรกิจอยู่รอดนะคะอย่างทางด้านของธุรกิจโรงภาพยนตร์โรงหนังก็เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
SF ถือเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่มีการปรับตัวล่าสุดบอกว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยมาฝากคนที่ชอบดูหนังกันด้วยนะคะจัดโปรโมชั่นสุดคุ้ม
อืม
Monthly Package เอาใจคนที่ชอบดูภาพยนตร์ค่ะโรงภาพยนตร์ในเครือ SF นะคะชวนทุกท่านดูหนังสุดคุ้มเอาใจคอหนังแล้วก็ Popcorn Lover ค่ะด้วยแพ็กเกจพิเศษเฉพาะสมาชิก SF Plus กับแพ็กเกจ SF Plus Monthly Package แพ็กเกจดูหนังสุดคุ้มในราคาพิเศษ บัตร SF Plus ประเภท General นะคะ 400 บาท และ Student 300 บาทค่ะ มีให้เลือก 2 แพ็กเกจนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วยแพ็กเกจ Movie Lover ตั๋วหนัง 4 ที่นั่งพร้อมป๊อปคอร์นไซส์ M 2 กล่อง แล้วก็มีแพ็กเกจ Popcorn Lover ตั๋วที่นั่ง 3 ที่นั่งค่ะ พร้อมป๊อปคอร์นไซส์ M ด้วยนะคะ ทั้ง 2 แพ็กเกจมีจำนวนเพียง 5,000 สิทธิ์ วางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 มีนาคมนี้ค่ะ เฉพาะช่องทางออนไลน์หรือว่าเว็บไซต์รวมไปถึง ผ่านทางแอปพลิเคชัน SF Cinema เท่านั้น คนรักหนังแล้วก็สามารถชอบซื้อป๊อปคอร์นนะคะ สามารถซื้อเก็บไว้ใช้ได้ด้วยค่ะ แพ็กเกจมีอายุใช้งาน 30 วัน นับจากวันที่ทำการซื้อ สามารถใช้สิทธิ์ได้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขาที่ร่วมกิจกรรม สามารถเช็ครอบฉายนะคะ หรือว่าซื้อตั๋วหนังง่ายๆ ที่แอปพลิเคชัน SF Cinema ค่ะ หรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.sfcinema.com ที่ Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ SF Cinema ต้องบอกว่าใครที่ชอบดูหนังเนี่ยต้องรีบไปดูเลยนะ เพราะว่ามีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่เพียบเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โหดูหนังได้ตามใจนะคะ ใช้ได้นานเลยนะคะ ในระยะเวลา 1 เดือน ดูได้ทุกรอบทุกเรื่องแบบนี้ ถือว่าคุ้มจริงๆนะคะเอาไปดูกันต่อนะคะ
อืม
อีกหนึ่งเรื่องค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมอบความคุ้มครองพิเศษเลยนะคะ หลังจากที่ทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิต ได้ร่วมมือกับ DS Pantry ค่ะ มอบความคุ้มครองนะคะ
อืม ค่ะ
เป็น Elite Health ค่ะ ให้กับผู้ที่อยู่เป็นสมาชิกในโครงการนะคะ โดยทางด้านของคุณสาระล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่า เมืองไทยประกันชีวิตผนึกกำลังกับบริษัท Magnolia Quality Development Corporation นะคะจำกัดหรือว่า MQDC ส่งมอบความคุ้มครองสุขภาพ Elite Health สำหรับลูกค้าในโครงการ The Aspen Tree ซึ่งเป็นโครงการที่พักอาศัยที่มอบบริการดูแลตลอดชีวิตสำหรับผู้ที่ต้องการวางแผนการใช้ชีวิตในระยะยาวอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปโดยความคุ้มครองสุขภาพ Elite Health โดดเด่นด้วยความคุ้มครองแบบเหนือระดับ ครอบคลุมกรณีเจ็บป่วยจากโรคร้ายแรง โรคทั่วไปและโรคระบาด รวมทั้งอุบัติเหตุ ในกรณีที่ผู้จองโครงการจะให้ความคุ้มครองสูงสุด 20 ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์และเมื่อโครงการเสร็จและโอนสิทธิการเช่าสำเร็จ จะเพิ่มความคุ้มครองสูงสุดเป็น 40 ล้านบาทต่อปีกรมธรรม์และคุ้มครองจนถึงอายุ 99 ปี ทั้งนี้โครงการ The Aspen Tree เป็นโครงการแห่งแรกที่เน้นด้านการดูแลตลอดชีวิต มีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ เน้นการบริการและการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ผสมผสานโปรแกรม Health and Wellness ผ่านกิจกรรมสันทนาการต่างๆ เป็นสังคมแห่งการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพสำหรับผู้สูงวัยที่แรกของประเทศไทย ครบวงจรที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ The Forestier โครงการเมืองในป่าบนพื้นที่ 398 ไร่ บนย่านบางนาค่ะ
เป็นการบริการจากเมืองไทยประกันชีวิตที่ครอบคลุมคนทุกกลุ่ม แล้วก็คนที่ทุกเป้าหมายของบริษัทเขาด้วยเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้บริการดูแลแบบนี้นะคะ ครอบคลุมทั้งเรื่องของสุขภาพ และก็ความเป็นอยู่ที่ดีตลอดชีวิตเลยนะคะเอาละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ
อืมค่ะ
พรุ่งนี้ 4 ทุ่มเป็นต้นไปกลับมาพบกันอีกครั้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ